ก็ว่าเอาหม้อขังวัดบ่เอาหม้อขังวัดบ่
เอานี่ก็ได้
นี่จะบ่ปอก็บ่
พอ
เอาไปเอาเอาหม้อขังวัดดีกว่าบ่
เอ้ยเอานี่ก็ได้
ถ้าเป็นหม้อขังวัดมันจะโอเคนะ
อันนี้
เอาตามใจเอาหม้อขังวัดบ่
เฮ้ย เฮ้ยไอ้เสม
เอาบ่อันนี้ก็ได้บ่ เหมือนกันนะเนาะ
เออ โอ้เอ้ยไม่ตั้งตาแล้ว ไอ้ดังไฟเป่าโป้ยัง เดี๋ยวเลย มาใกล้ๆฮะนี่
ไอ้คนจนจำต้องทนปั่นรถถีบ จะไปจีบอีน้องคนงาม พอไปถึงไอ้ก็ฟังเอิญถา
เอาใส่เลยใส่ถ่านเลย
ก็มันติดหรือยังจริงจะฟังใจยัง
ใส่ โอ้ยมันตันผมพอไปซื้อถ่านมาละต่อสิบไป
ก็ปิดประตู
เอาสิ้นเดือนนี่บัติดไป
ไอ้เลยฟังจูงรถถีบออกมา บ่มีวาสนา
โอ้ยังใหญ่มาแล้วมันเหลือพอไปกาดมาละ
วาสนาจะไปขี่ฮอนด้าหรือยามาฮ่าไปได้จะได้
มา
กำเดียวก็มี
ทอกน้ำมันลงไปผมจะปรับแปลงหรือว่าทำกับข้าวที่นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะไปทำกาดอย่างเนิงผมจะไปพัดกาดอย่างเนิงเลยผมใช้กำโคกกำอย่างมาด้วยผม ไปพัดปุ๊บ
ที่ไปพัดมันพูดน่ะพ่ออย่างพัดนี่กะ
ไปได้ไปได้คือมันน่ากินหน่อย
โอ้พัดนี่
ลุงชัยก็กำตัวก้นผมไปเป็นอย่าง
โอ้ พัดนี่ ก็หาดังไฟไว้ยิงนี่ พัดนี่กะ
ก็อย่าไปถึงเต่าถึงเตยนะกะ
มาไป ไปห้าอย่าง
ไปกะ
มาไป ห้ามมาไป
ผมจะเอาหงไปลุงชัยอยู่ไล่ถนนไล่วัดพูน
ห้ามมาไป นี่ไปแง่คนเดียวเอง
โอ้ก็แม่เล่มันแปลกใหม่อ่ะมาเล่
หน้านี่
ไปเนี่ยอย่างนี้มาเล่ตัวก้นมา เดี๋ยวผมจะเอาหงลุงชัยก็อยู่ไล่พุ้นเอาหงมา ผมเอามันไปลำใหญ่
เอาเลยเอาถ้ามันมาตัดมันตกนะฮะมารับรองเนอะทิ้งได้ต่ำน้ำพริกใหม่แน่
นี่ใหญ่แหมอ ผมเป็นคนหงดีกว่า ผมหงแล้วผมโจ้งใส่แล้วลุงชัยเอา ผมโจ้งบอ ก็มาเอาเนี่ยเอานี่ก็ได้เอา
เอานี่
เอาปะไปนี่ปะ
อะไรไอ้เสมนี่มันเหงาบ้านเหงาเหงาบ้า
ผัดคือมีกลิ่นหอมครับ
จะขายนาซื้อคาวาสักกัน
อืมพอถ้ามันแบบพอแห่งการเอาหม้อขางวัดเอาเออ มาทอกใส่ก็ว่าเอาหม้อขางวัดบ่เอาหม้อขางวัดบ่
เอานี่ก็ได้
นี่จะบปอกระบะ
พอ
มอเตอร์ไซค์
เอาไปเอาเอาหม้อขางวัดดีกว่าบอก
เฮ้ยเอานี่ก็ได้
ถ้าเป็นหม้อขางวัดมันจะโอเคนะ
เอานี่
เอาตามใจเอาหม้อขางวัดป่ะ
เฮ้ย เฮ้ยไอ้เสม
เอาป่ะอันนี้ก็ได้ป่ะ เหมือนกันนะเนาะ
เออ
เออเอาอย่าง มา ใส่น้ำลงไปนิดหน่อยครับน้ำล้างโคกครับ ครับผมมาพริกแกงหอมแล้วนะครับมาใส่หมูลงไปเลยครับ อ๋อ
มะเขือส้มไปสองกิโล ใส่จิ้นหมูเต้าหัวไม่มือไอ้เสม
พอละใส่หมอกมันสาบก็ถึงบอกก็เราพอ
ห้าหิยัง
ไปกินอย่างนัก
ใส่แหม
แล้วที่ไหนมาใส่
ไปเลย
ผมมักมะเขือส้มมุ่น
ห้ามักกินหมูใส่จิ้นหมู
อ้าวก็ไปซื้อกานั่งกินกันจิ้นหมูกะ สอกเร็ว
ดีให้โศกใจละ
มา โอเคครับผมมาเลย ผัดหมูต่อไปเลยครับ หมูนี่ผมซื้อเป็นหมูบดมานะครับเนอะต้องเป็นการได้สับนะครับ หลังจากหมูสุกนะครับตอนนี้เราก็จะใส่มะเขือส้มลงไปครับ
<laughs> ดีละใส่ไป
หลังจากใส่ได้ที่ตอนนี้นะครับเราก็จะโกนนะครับ สำหรับการโกนนะครับเราก็จะใช้เวลาโกนค่อนข้างที่จะเบิร์นหน่อยครับปีเกิงครับ
ปีครึ่งป่ออย่าง กระเดียวก็สุกละ
ครับผมเอาขึ้นเลยครับหลังจากนี้ก็สุกได้ที่ครับตักขึ้นมาเลย ตัก
มะเขือมันมาสุกเนี่ย
สุกกับหมูสุกก็ไปใจได้บะเขือส้มนี่มันจะกินดิบได้อยู่
โอ้ โอ้ ต้องสุก
ตักขึ้นมาเลย
มาตัก
สุกแล้วกะ นานหูเรื่องป่ะอ่อยเลยเนาะ
ก็มันสุกที่ไหนว่างใจเตอกา
อ่อยเลยกะไม่
มาอ้อยเด้อ
คือมาสุกพร้อมกันไปเลย
ไอ้เสม
จะตีผมกะถึงวันนี้จะตีผมเลยกะ
เออ
ก็ผมช่วยเป็นลูกมือนี่มันผิดอะไรอย่างอ่ะลูกชาย
โอ้ทิ้งก็กว้างกว้างเทปนี้กะ
ต้องฟังเชฟดอกโอเคครับผมเอามาปรุงรสกันเลยครับ
เออ
ใส่ลงไปเลย ปรุงรสตามใจชอบเลยครับ ครับผมประเดี๋ยวนี้จะกลายเป็นน้ำพริกจีนหมูไปเห็นแล้วนะครับไม่ใช่น้ำพริกอ่องแล้วนะครับ อืมน่ากินกว่าครับ หน้าตาเป็นอย่างไรพ่องครับ คอมเมนต์มาบอกกันตัวนะครับ สุดฝีมือแล้วครับ เต็มจัดให้จัดให้จัดให้ โรยหน้าด้วยต้นหอมผักชีเลยครับ โอเคเสร็จแล้วครับผมเรียบร้อยครับ
มากินข้าวด้วยกันครับ เอฟ ซี
นี่ เอฟ ซี พี่เปามาเลยครับมากินข้าวด้วยกันครับตำน้ำพริกอ่องครับ อืม หวานครับ ลำขนาดครับตำน้ำพริกอ่อง อืม ครับแคบหมูตัว อืม สุดยอด
ลำครับ เอฟ ซี
โอ้ยลำแตกครับอืมครับผมฝากติดตามตัวครับ เด็กชายเปาเปา นี่ครับ ลำโอ้ ลำขนาดครับ ขนาดไอ้เปายังกินเลยเนาะ
ครับ
จิ้มตัวจิ้มตัว อืม
ผมตักข้าวหมูบ้างแล้วชนะ
อืม ครับ
ลำครับ
ลำครับอืม
จืด ปล่อยเส้น แล้วก็กินยาตาย
เอาเขี้ยวเข้ากันหั่นเลย
ก็ขิงยังมันเนี่ย
อ้าว